สวัสดีผู้เข้าอบรมทุกท่านนะครับ วันนี้จะมาอบรมเรื่องของการประกันคุณภาพครับ พื้นฐานการผลิตชิ้นงานที่ดี ของแผนก คิว ซี Quality Control ครับ ผมทรงวุฒิบุญสมรับหน้าที่ในการอบรมครับ สไลด์แรก ทำไมคุณภาพถึงสำคัญต่อบริษัท ยกตัวอย่างเช่น เมื่อคุณซื้อรถคันแรกแล้วเกิดปัญหาแบบนี้ขึ้น หนึ่ง เบรกไม่ทำงาน สอง เมื่อฝนตกแล้วมีน้ำรั่ว คุณคิดว่าจะซื้อรถคันนั้นอีกเป็นครั้งที่สองไหมครับ คำตอบก็คือคงไม่มีใครซื้อรถที่เสียอีกเป็นครั้งที่สอง มันจึงทำให้ส่งผลกระทบถึงข่าวลือที่ไม่ดีแพร่ออกไป เมื่อบริษัทที่ผลิตรถนั้นทำให้การผลิตเกิดความเสียหาย เมื่อการผลิตเกิดความเสียหาย บริษัทนั้นอาจจะขายรถไม่ได้อีกต่อไป และส่งผลกระทบให้บริษัทนั้นอาจจะล้มละลายหรือว่าเจ๊ง จากของเสียเพียงแค่หนึ่งคัน นั่นคือความสำคัญของคุณภาพต่อบริษัทครับ ครับผมเมื่อกล่าวถึงปัญหาคุณภาพจะมีหลายอย่าง เช่น รถวิ่งไปแล้วเกิดปัญหาเลี้ยวขัดข้องหรือว่าเบรกไม่ทำงาน ปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดปัญหาคุณภาพมีอยู่สองปัจจัยครับ ปัจจัยที่หนึ่งก็คือการใช้งานจากการขับรถของตัวคนขับเอง ผู้รับผิดชอบก็คือลูกค้าที่ใช้งานเอง ปัจจัยที่สองก็คือการผลิตที่เกิดของเสียจากการผลิต ผู้รับผิดชอบก็คือโรงงานที่ผลิตชิ้นงานนั้น ยกตัวอย่างเช่น รถเสีย เคลมจากผู้ใช้งาน รถเบรกไม่ทำงาน เกิดจากการเชื่อมสปอตที่หลุด หรือว่าเสียงผิดปกติมีน้ำรั่ว ที่เกิดจากชิ้นงานปั๊มขึ้นรูป แตกหรือว่าฉีก ปัญหาพวกนี้บริษัทที่ผลิตต้องเป็นผู้รับผิดชอบครับ ก็คือบริษัท TYT ของเรา ถ้าบริษัท TYT ผลิตชิ้นงานที่ไม่ดีแล้วหลุดไปถึงลูกค้า โตโยต้าก็จะสูญเสียความน่าเชื่อถือไปครับ ดังนั้นครับ เพื่อผลิตชิ้นงานและส่งมอบชิ้นงานที่ดีให้กับลูกค้า หน้าที่ของ TYT เราก็คือ มีอยู่สามหลักก็คือ หนึ่ง ไม่ผลิตและไม่ปล่อยชิ้นงานที่ไม่ดีให้กับลูกค้าครับ สอง ผลิตชิ้นงานหนึ่งล้านชิ้นต้องเป็นชิ้นงานที่ดีหนึ่งล้านชิ้น สาม ต้องทำให้ไม่ว่าใครก็ตามที่ผลิต ต้องผลิตของที่มีคุณภาพได้เหมือนกัน ถามว่าจะทำยังไงให้ผลิตชิ้นงานที่ดีมีคุณภาพได้เหมือนกันไม่ว่าใครก็ตามที่ผลิต ก็คือบริษัทเราจะมีเอกสาร ดับเบิลยู ไอ ในการควบคุมการทำงาน ถ้าไม่ปฏิบัติตาม ดับเบิลยู ไอ ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นมีอยู่สามข้อครับ หนึ่งก็คือจะเกิดการบาดเจ็บได้ถ้าไม่ปฏิบัติตาม ดับเบิลยู ไอ ยกตัวอย่างเช่นใน ดับเบิลยู ไอ กำหนดให้ใส่ถุงมือ แต่วันดีคืนดีเราร้อนไม่อยากใส่ เราเกิดถอดถุงมือแล้วก็ทำงาน อาจจะได้รับการบาดเจ็บได้ โดนชิ้นงานบาดมือได้ครับ สอง ผลิตชิ้นงานได้ไม่ตามเวลาที่กำหนด สาม เกิดปัญหาด้านคุณภาพ เช่น ใน ดับเบิลยู ไอ กำหนดไว้ว่าให้เช็คงานสามหัวข้อ แต่ว่าเราเช็คไม่ครบ เช็คไปสองหัวข้อ ก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาด้านคุณภาพได้ ของเสียเกิดไปถึงลูกค้าได้ครับ และเมื่อของเสียไปถึงลูกค้า โตโยต้าก็จะสูญเสียความน่าไว้ใจไป และบริษัทเราก็จะสูญเสียความน่าไว้วางใจไปครับ การปฏิบัติงานตาม ดับเบิลยู ไอ มีอยู่สี่หัวข้อหลักๆครับ หนึ่งก็คือกำหนด ดับเบิลยู ไอ ให้ถูกต้อง สอง ปฏิบัติตาม ดับเบิลยู ไอ อย่างเคร่งครัด สาม เสนองานที่ทำยาก สี่ ทบทวนและปรับปรุง ดับเบิลยู ไอ สิ่งที่อยากร้องขอพนักงานทุกคนก็คือมีอยู่สองหัวข้อ คือข้อสองและข้อสาม ให้ปฏิบัติตาม ดับเบิลยู ไอ อย่างเคร่งครัด ปฏิบัติตาม ดับเบิลยู ไอ อย่างเคร่งครัดก็คือทำตามทุกหัวข้อที่ ดับเบิลยู ไอ กำหนด ไม่ข้ามขั้นตอน ข้อสามก็คือทำงานตาม ดับเบิลยู ไอ ถ้ารู้สึกว่าทำยาก ให้บอกหัวหน้า ที แอล หรือ จี แอล เรา ให้มาแก้ไข ดับเบิลยู ไอ ให้เราทำงานได้ง่ายขึ้น หรือว่าทำงานได้จริง เพื่อที่ทำงานได้อย่างถูกต้องครับ หัวข้อต่อมาคือการเช็คคุณภาพที่ถูกต้องครับ ในการทำงานก็ต้องมีกระบวนการสำหรับการเช็คคุณภาพที่ถูกต้อง ถามว่าทำไมถึงต้องเช็คคุณภาพ คำตอบคือเพื่อส่งชิ้นงานที่ดีและมีคุณภาพให้กับลูกค้า เราจะไม่ส่งชิ้นงานที่ผิดหรือว่าชิ้นงานที่ไม่มีคุณภาพให้กับลูกค้า ถามว่าจะทำอย่างไรครับ ในหน้างานจะมี Q point ในการระบุหัวข้อในการเช็ค เพื่อที่จะระบุจุด Q point ให้กับสินค้าแต่ละ part number ขอให้พนักงานเช็คตาม Q point ที่กำหนดทุกหัวข้อครับ จะไม่ข้ามขั้นตอนในการเช็ค เพื่อที่จะไม่ส่งชิ้นงานที่ผิดให้กับลูกค้า สิ่งที่อยากร้องขอพนักงานทุกคนครับผม คือคุณไม่ใช่แค่ผลิตชิ้นงาน แต่คุณคือพนักงานที่เช็คคุณภาพ ขอให้คุณรับผิดชอบในกระบวนการของตัวเอง โดยทำการเช็คคุณภาพให้ครบทุกหัวข้ออย่างถูกต้อง และถ้าคุณเช็คคุณภาพแบบขอไปที และของเสียหลุดไปถึงลูกค้า นั่นเป็นความรับผิดชอบของคุณครับ หัวข้อต่อมาจะเป็นตัวอย่างคู่มือการทำงาน หรือว่าเอกสาร ดับเบิลยู ไอ นะครับ มีทั้งหมด หก หัวข้อ หัวข้อแรกที่ระบุก็คือขั้นตอนในการทำงาน หัวข้อที่สองเป็นเวลาในการใช้ในการทำงานครับ หัวข้อที่สาม Safety Point ในตัวอย่างนี้ระบุไว้ว่าพนักงานจะต้องจับชิ้นงานในจุดที่กำหนดตามภาพ หัวข้อที่สี่คือ Q point ครับ ระบุไว้ว่าพนักงานต้องวางชิ้นงานให้ลงล็อกในสแตน หัวข้อที่ห้า ผลกระทบถ้าไม่ทำ ในตัวอย่างนี้ระบุไว้ว่าหากพนักงานวางชิ้นงานไม่ลงล็อกอาจทำให้ชิ้นงานร่วงหล่นลงพื้นได้ทำให้ชิ้นงานเสียรูปได้ครับ หัวข้อที่หกอันนี้สำคัญครับ การจัดการความผิดปกติ หยุดเรียกคอย หัวข้อที่หกนี้เป็นหัวข้อที่สำคัญในการอบรมในครั้งนี้ อยากให้พนักงานจดโน้ตลงในสมุดให้หน่อยครับ ว่าเมื่อพบสิ่งผิดปกติให้หยุดเรียกคอยครับผม หัวข้อต่อมา เมื่อพบความผิดปกติ และจัดการความผิดปกติ ความผิดปกติคืออะไร คือสภาพที่แตกต่างจากที่เคยเป็นครับ เช่น เกิดของเสียที่ไม่เคยพบเห็น ยกตัวอย่างคือชิ้นงานที่แตกเสียรูป ซึ่งปกติ เราตรวจสอบไม่เคยมีชิ้นงานที่แตกเสียรูปมาก่อน แล้ววันนี้มาพบว่าชิ้นงานมันแตกเสียรูป นั่นคือความผิดปกติครับ อีกเคสหนึ่งคือจุด spot ไม่ครบ เรานับจุด spot สมมุติว่านับอยู่ ห้าจุด spot ในชิ้นงานชิ้นนี้ แต่ว่าวันดีคืนดีเราไปพบว่ามันมีอยู่สี่จุด spot นั่นคือความผิดปกติครับ ยกตัวอย่างอีกเคสหนึ่งก็คือการทำงานตาม ดับเบิลยู ไอ ไม่ได้ คือทำงานแล้วยากหรือว่าทำงานแล้วเกิดปัญหา นั่นคือความผิดปกติครับ หรือความผิดปกติก็มาในรูปแบบของเครื่องจักรที่อยู่ในสภาพที่แตกต่างจากที่เคย เช่นแสงสีเสียงที่แตกต่างจากที่เคย กฎของการจัดการความผิดปกติครับ ถ้าคิดว่าแปลกหรือว่าผิดปกติจากที่เคยให้พนักงานทำตามขั้นตอนดังนี้ครับ หนึ่ง คือหยุด หยุดทำงาน สอง เรียก เรียก จี แอล หรือ ที แอล คือเรียกหัวหน้าเรา สาม คอย ไม่ทำงานต่อ เรียกสั้นๆว่าหยุดเรียกคอยครับ สิ่งที่อยากกาดอกจันไว้ก็คือ อย่าเพิกเฉยต่อความผิดปกติเล็กๆน้อยๆ จนคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติ เช่นเครื่องจักรอะลาม หรือว่าการเกิด spatter สะเก็ดจากการเชื่อม หรือว่าชิ้นงานหล่น ชิ้นงานหล่นก็คือความผิดปกติอย่างหนึ่งครับ เคยเกิดขึ้นมาแล้วคือเคสในเรื่องของชิ้นงานหล่นแล้วส่งชิ้นงานผิดไปถึงลูกค้า ยกตัวอย่างเช่น มีชิ้นงาน มีชิ้นงานเล็กๆ ตกอยู่ในระหว่างการทำงาน ซึ่งชิ้นงานเล็กๆนั้นน่ะ เป็นชิ้นงานข้างซ้าย แต่พนักงานที่ทำงานอยู่เป็นการผลิตชิ้นงานข้างขวาของพนักของชิ้นงานเล็กๆนั้น เมื่อพนักงานเห็นชิ้นงานที่ ตกอยู่ข้างซ้าย เป็นชิ้นงานข้างซ้าย เลยหยิบชิ้นงานข้างซ้ายมาเก็บไว้ที่บล็อกข้างขวา ซึ่งเป็นการหยิบชิ้นงานที่ผิดใส่ลงในบล็อกที่ ถูกต้อง ชิ้นงานที่ถูกต้องคือข้างขวาครับ แต่ว่าหยิบชิ้นงานข้างซ้ายไปใส่ในบล็อกข้างขวา พนักงานจึงผลิต ชิ้นงานผิดส่งไปถึงลูกค้า คือนำชิ้นงานข้างที่ผิดไปผลิต นั่นคือความ ผิดปกติแล้วไม่หยุดเรียกคอยหัวหน้า คือการจัดการความผิดปกติเอง หัวข้อต่อมาคือตัวอย่างความผิดปกติครับ หัวข้อแรกคือสีไม่เหมือนเดิม จะเห็นได้ว่าถุงมือข้างที่ปกติที่โอเคคือสีขาว แต่ว่าข้างที่ เอ็น จี คือ มีรอยเปื้อนคราบกาว ที่ถุงมือครับ อันนี้คือความผิดปกติ ไอ้คราบกาวนี้จะส่งผลอะไร ส่งผลในเรื่องของ เมื่อคราบกาวไปติดที่ชิ้นงาน ชิ้นงานจะชุบสีไม่ติดครับ จะเป็นรอยคราบกาวติดมาที่ชิ้นงานแล้วทำให้ขายไม่ได้ หัวข้อที่สองครับ ความรู้สึกที่สัมผัสไม่เหมือนเดิม ปกติสัมผัสอยู่หนึ่งชิ้นมาตลอดแต่ว่ารู้สึกว่ามันหนาขึ้น นั่นคือชิ้นงานมันมีสองชิ้น อาจทำให้ผลิตชิ้นงานผิดส่งไปถึงลูกค้าได้ครับ หัวข้อที่สามคือรูปร่างไม่เหมือนเดิม รูปร่างไม่เหมือนเดิมคือ รูปร่างที่ถูกต้องคือ มันจะมีรอยมาร์กอยู่ที่ขอบชิ้นงาน แต่หัวข้อที่ผิดคือ ชิ้นงานอยู่ไม่ตรงรอยมาร์ก นั่นคือแสดงว่าชิ้นงานอาจจะเคลื่อน หรือว่าบิดเสียรูปจากรอยมาร์ก นั่นคือความผิดปกติครับ หัวข้อที่สี่ สภาพป้ายชี้บ่งไม่ถูกต้อง คือป้ายชี้บ่งและป้ายของบล็อกนั้น คนละ part number กัน อาจทำให้เราผลิตชิ้นงานที่ผิดส่งไปถึงลูกค้าได้ครับ หัวข้อที่ห้าครับ เสียงที่ไม่เหมือนเดิม เสียงที่เกิดขึ้นจากการ alarm ของ robot ซึ่งปกติไม่เคยมีเสียงดังมาก่อน แต่ว่าวันนี้มีเสียงดังขึ้นนั่นคือความผิดปกติ หัวข้อที่หกคือ กลิ่นไม่เหมือนเดิมครับ ในเรื่องของทำงานอยู่แล้วมีกลิ่นไม่ไหม้หรือว่ามีควันขึ้นที่เครื่องจักรนั่นคือความผิดปกติ หัวข้อที่เจ็ดคือลักษณะไม่เหมือนเดิมคือปกติมีป้ายติดที่ชิ้นงานอยู่ตลอดแต่ว่าวันนี้ป้ายหลุดไม่พบป้ายติดที่ชิ้นงาน นั่นคือความผิดปกติ หัวข้อที่แปดคือ ชิ้นงานในพื้นที่การผลิต ชิ้นงานตกพื้น นี่อาจเสี่ยงทำให้เราผลิตชิ้นงานผิดไปถึงลูกค้าได้ครับ เนื่องจากเราหยิบชิ้นงานผิดไปใส่คืนบล็อก อาจทำให้ผลิตชิ้นงานที่ผิดส่งไปถึงลูกค้าได้ สิ่งที่อยากให้ทำก็คือหยุดเรียกคอย หัวข้อที่เก้าครับ จุด spot มีครีบหนาม ส่งผลกระทบคือครีบหนามนี้มันมีความคมและอาจทำให้เกิดอันตรายต่อผู้ใช้งานได้ครับ การมีครีบหนามนี้ก็คือความผิดปกติอย่างหนึ่ง ส่วนหัวข้อที่สิบคือจุด spot ไม่ครบ จุด spot ไม่ครบนี้มีผลกระทบคือความแข็งแรงต่อชิ้นงาน หัวข้อที่สิบเอ็ดคือจุด spot ไม่ครบตำแหน่ง ไม่ตรงตำแหน่ง หัวข้อนี้ก็ทำให้ส่งผลกระทบต่อความแข็งแรงของชิ้นงานเช่นเดียวกันครับ จุด spot แตกในหัวข้อที่สิบสองก็คือ จุด spot แตกอาจจะทำให้เกิดน้ำรั่ว หรือว่าความแข็งแรงของชิ้นงานไม่เพียงพอต่อการใช้งานได้ครับ หัวข้อที่สิบสามคือการขีด mark ที่ชิ้นงานไม่ตรงตำแหน่ง ในการขีด mark ให้ตรงตำแหน่งก็คือขีดที่กึ่งกลางจุด spot เมื่อเราขีดไม่ตรงจุดกึ่งกลางจุด spot เราจะทำให้ตรวจสอบไม่พบปัญหาของชิ้นงานนั้นได้ concept ในการเช็ค mark จุด spot ก็คือ มองเช็คแล้วก็ mark ครับสำหรับสไลด์ต่อมาเป็นสไลด์สุดท้ายในการอบรมของวันนี้ครับ ในเรื่องของคุณภาพเป็นสิ่งสำคัญของบริษัท ขอให้ใส่ใจกับการทำงาน ในสไลด์นี้จะสรุปวิธีในการที่จะไม่ผลิตของเสีย ไม่ปล่อยของเสีย และไม่มองพลาดของเสียครับ ขอให้พนักงานทุกคนจดในหัวข้อสำคัญในสไลด์นี้ครับผม หัวข้อที่หนึ่งคือ ปฏิบัติตามมาตรฐานการทำงาน ดับเบิลยู ไอ อย่างเคร่งครัด เมื่อเราปฏิบัติ งานอย่างเคร่งครัดแล้ว เราก็จะไม่ผลิตของเสียไปถึงลูกค้า หัวข้อที่สองคือคนผลิตคือคนเช็คงาน ต้องเช็คคุณภาพอย่างจริงจัง จึงจะไม่ปล่อยของเสียไปถึงลูกค้า หัวข้อที่สามเมื่อรู้สึกว่าแตกต่างจากที่เคย ให้หยุดเรียกคอย หยุดคือหยุดการทำงาน เรียกคือเรียกหัวหน้างานของเรา คอยคือคอยไม่ทำงานต่อ คอยจนกว่าหัวหน้าจะแก้ปัญหา งานนั้นเสร็จ เราจึงจะไม่มองพลาดของเสียครับ และขอจบการอบรมเพียงเท่านี้ครับผม ขอขอบคุณผู้เข้าอบรมทุกท่านสำหรับการ รับฟังในเรื่องของ การอบรมด้านคุณภาพของบริษัทของ TYT เรา และขอให้ผู้อบรมทุกท่านทำแบบทดสอบเพื่อประเมินหลังการอบรมดังนี้ครับ